สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งสินค้าจาก Iron Man นะคะนั่นก็คือกระเป๋านะคะเก็บสัมภาระบนหลังคารถนั่นเองนะคะเรามาดูกันว่า พิเศษยังไงนะคะ กระเป๋าของเรานะคะ ตัวกระเป๋านะคะทำจาก PVC กันน้ำ 100% เลยนะคะ หนาทน ลดรอยขีดข่วนดีไซน์โค้งมนลู่ลมและลดเสียงนะคะ รอยต่อกระเป๋าภายในและภายนอก นะคะเคลือบสารกันน้ำป้องกันการรั่วซึมของน้ำได้ดีเลยนะคะ ตัวซิปนะคะ จะเป็นซิป YKK ฟันละเอียดนะคะฟันละเอียดป้องกันน้ำเข้า ปิดทับด้วย PVC อีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันน้ำ 100% นะคะ สายรัดนะคะเราจะมี สายรัดและตัวล็อกจะมี 8 จุดด้วยกันนะคะ มั่นใจว่าติดตั้งบนหลังคารถ แข็งแรง นะคะเส้นแข็งแรงหนาเหนียวนะคะใช้งานได้ นานเลยทีเดียว ของเราจะมีอยู่ 5 ขนาดด้วยกันนะคะเริ่มต้นอยู่ที่200 ลิตรนะคะราคาอยู่ที่ 3,400 บาท สินค้าที่เราใช้อยู่นะคะก็คือจะเป็นไซส์250 ลิตรนะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกสินค้านะคะขนาดตามความต้องการหรือการใช้งานของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะสั่งซื้อได้ที่ตัวแทน Ironman ทั่วประเทศเลยนะคะ หรือจะ inbox ผ่าน เพจ Facebook ของ Ironman CWD Thailand นะคะ สอบถามก่อนได้ค่ะ inbox เข้าไปสอบถามก่อนได้นะคะติดตั้งไม่ยากค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ติดตั้งได้นะคะ